ครับ สวัสดีครับ ช่างโจ๊กเชียงใหม่ครับ อ่า อันนี้ก็คือ ปัญหานะครับ ที่ได้พบเจอ ผมไม่รู้ว่าช่างที่ไหนนะครับ หยอดกาวร้อนเข้าไปครับ แกล้งกันหรือเปล่าเอ่ย นี่ครับ นี่คราบกาวร้อน หยอดเข้าไปในแกนเข็มครับ อันนี้แกนเข็มยาวนะครับ คาดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องเข็มนะครับ เป็นต่อเนื่องมาเห็นเอาพวกกาวหยอดเข็มหักครับ ผมเอาให้ดูนี่นะครับ เข็มหักแล้วก็หยอดกาวมา นี่ครับ หยอดกาวมาแล้วคงจะไหลเข้าไปในแกนเข็ม ทำให้ขยับไม่ได้นะครับ เข็มขยับไม่ได้นาฬิกาไม่เดิน ก็ส่งมาซ่อม ก็ต้องรื้อเครื่องดูครับ ขอนะครับ ช่างกาวร้อนครับ ช่างกาวร้อนนะครับ กาวร้อนใช้ได้ครับ แต่ว่าใช้ให้ถูกที่ครับ ไม่ใช่มาเชื่อม เอามาทาเฟืองติดเฟืองอะไรไม่ใช่ ที่ก็มีมีอีกเรือนหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ดูที่เจอช่างกาวร้อนมา นี่ครับ อันนี้เป็นอีกเรือนหนึ่งนะครับ นี่นะ อันนี้ติดติดมาหมดเลยครับ ทุกตัวเลยครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นอีพ็อกซี่นะ แต่ว่าการเห็นไหมครับ ความเยิ้มของมันเฟืองกรงนกติดมาทุกตัวเลยครับ